สวัสดีครับชาวโลก วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการต่อเจ้า Nintendo Switch เพื่อที่จะเอาภาพที่อยู่ใน Nintendo Switch เนี่ยเข้าคอมพิวเตอร์นะครับอ่าทีนี้ทำยังไง อุปกรณ์สำคัญเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ hdmi Video Capture นะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเอาภาพเข้ามาสู่คอมพิวเตอร์นั่นเองนะตัวนี้ราคาหลักพันเองนะครับ ประมาณพันสามอะไรประมาณเนี้ยพันสี่ลองหาดูได้นะฮะมีเยอะแยะเลย มาดูภาพรวมกันอีกสักนิดนะครับ เผื่อใครจะยังงงๆอยู่ ก็คือเจ้า Nintendo Switch เนี่ยจะเป็นตัวปล่อยสัญญาณเข้ากล่องตัวนี้ ในส่วนของเอ่อ HDMI in นะเมื่อเข้ามาในกล่องเสร็จเราก็มาต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่แค่นี้เองส่วน HDMI out ก็คือไปต่อออกนอกจอทีวี เพื่อที่ให้เราดูแล้วเราทำการเล่นเกมหรืออะไรให้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกรูหนึ่งที่มันมีให้เสียบในตัวนี้ก็คือรูสายหูฟังนั่นเองนะฮะ audio เราก็สามารถที่จะฟังเเสียงที่ออกมาจากในตัว Nintendo Switch ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันบนหน้าจอคอมว่าจะต้องทำยังไงบ้าง โอเค หลังจากเราต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมาเปิดเจ้าโปรแกรม Streamlabs โอ บี เอส กันนะครับ โอเค ผมเปิดเลย จุดแรกเนี่ย จริงๆ หน้าตาของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนผมนะ เพราะว่าผมก็ได้ทำการไลฟ์ไปแล้วผมก็ไม่อยากลบในโปรแกรมของผม ผมขอเป็นการสร้างใหม่แล้วกันนะครับ โดยการที่ผมจะกดบวกตรงนี้นะครับผม กดบวกตรงนี้ อ่า แล้วก็ผมตั้งชื่อเป็น เอ็น เอส นะครับ Nintendo Switch อ่า แล้วก็เราก็ต้องทำการ add source ให้กับเจ้า เอ็น เอส อันนี้นะครับผม โดยการกดบวกตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกคำว่า Video Capture Device อันนี้ อ่า add source ครับ เพื่อไม่ให้ไปทับกับของเก่าของผมนะครับ ผมขอตั้งชื่ออันใหม่เลยนะครับ เป็น Nintendo Switch ตัวเนี้ยนะฮะ จะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่คุณสะดวกนะครับ อ่า แล้วก็ add source ได้เลยนะครับผม อ่า โอเค มันก็จะเริ่ม detect จากกล้องวง เอ่อ กล้องเว็บแคมก่อนนะครับ ซึ่งผมจะขอเปลี่ยนเป็นเจ้ากล่องกล่องนี้นะครับ ชื่อว่าคาอาคาซิสเนี่ยนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราเอาภาพเข้ามาได้แล้วใช่ไหมครับ เราจะเอาเสียงเข้ามาด้วย เราก็เลยเลือกตัวนี้ครับ Audio อ่า ทีนี้มันจะมีให้เลือกอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น เอ่อ เอา Audio จากเจ้า เจ้ากล่องเนี่ยนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยจะมี Output Mode อีกอันนึงนะครับ ผมจะใช้ตัวที่ชื่อว่า Output Desktop Audio Direct Sound นะครับ ผมลองดูดูดูตัวนี้แล้วนะครับ เสียงมันไม่กระตุก แล้วก็สามารถใช้ ไมโครโฟนพูดลงไปได้อีกนะครับ ถ้าเกิดผมเลือกตัวนี้เมื่อไหร่มันจะมีเสียงดนตรีจากเกมเข้ามาเลยนะครับ อ่า เนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับผมก็กดดัน อ่า ตอนนี้มันอาจจะเสียงตีกันนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมก็สามารถใช้ Nintendo Switch ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีเสียงตึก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 ด้วยนะครับ โอเค ก็อาจจะค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะพอเข้าใจนะครับว่าอุปกรณ์สำคัญมันก็คือไอ้เจ้ากล่องนี้แหละ แล้วที่เหลือทุกคนก็คงจะต่อกันเองได้นะครับ โอเค แค่นี้แหละชาวโลก แล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย